ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาปิดงานกันนะคะในแถวนี้นะ เราก็จะมาปิดงานเหมือนเดิมของเรานะคะก็คือขึ้นโซ่มา5นะคะ แล้วก็ มาซีกับ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แล้วก็รอหอหรือเลื่อนห่วงนั่นเองนะคะ มาอยู่จุดกึ่งกลางต่อไปเราก็จะขึ้นในแถวต่อไปเลยนะคะก็ขึ้นโซ่มา4พันหัวเข็ม2ครั้งเป็นทางแยกของเรานะคะ พอ2คอ3โซ่2แล้วก็พอ2คออีก3ครั้งนะคะลงในช่องเดิมหรือช่องเดียวกันนี้ จากนั้นก็จะเป็นโซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็ x ลงไปนะคะลายก็จะ คล้ายๆกับลายนี้ค่ะ ลายก็จะเหมือนกันนะคะก็เราก็จะเดินโซ่3สับปะรดนะคะ ลงทุกหลัก1 2 3แล้วก็ x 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 ทำมาเรื่อยๆนะคะจน มาถึงตรงแยกตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะทำแยก หลักที่1หลักที่2หลักที่3โซ่2แล้วก็พอ2คอ หลักที่2หลักที่3ตรงนี้นะคะเราจะปิดช่องสับปะรดนะคะเราทำพันหัวเข็มค่ะ4ครั้งนะคะ คือ อันนี้ตรงนี้นะคะแล้วแต่ว่าจะตึงมากตึงน้อยนะคะ ตรงนี้ของต้นแบบจะทำพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะพัน2ไม่ต้องมีโซ่นะคะรวบมาเลย นี่ 3แล้วก็โซ่2พอ2คอ3ครั้ง ลงในช่องเดิม จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะตรงช่องตรงนี้ก็จะปิดนะคะมันก็จะไม่เป็นรูโบนะคะ นี่คือจบ1ลายนะคะต่อไปเราก็ขึ้นลายปกติก็คือโซ่3แล้วก็ x 1 2 3แล้วก็ x ตรงนี้จะเป็นส่วนของลูกสับปะรดนะคะ จะเดินโซ่3แล้วก็ x ลงทุกช่องเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3แล้วเราก็จะมาขึ้นทางแยก ก็พอ2คอ3ครั้ง กันด้วยโซ่2แล้วก็พอ2คออีก3ครั้งลงในช่องเดิม ไวไปกดหยุดนะคะดูตรงไหนไม่ทันก็กดย้อนดูนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะพัน4ครั้ง1 2 3 4นะคะแล้วก็จิ้มลงตรงแหลมนี้เลยปลด แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นทางแยกต่อไป เป็นพอ2คอนะคะ นี่นะคะก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ทำให้ดู2ลายนะคะเพื่อนๆก็ทำไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนปิดงานค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปิดงานในแถวที่14กันนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะเรา จะลงตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันรั้งนะคะก็4ครั้งแต่ถ้าใครจะทำ5ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มาซีปิดงานตรงนี้เลยค่ะ เลื่อนห่วงมา เราจะขึ้นในแถวถัดไปนะคะ ทางแยก ขึ้นในแถวที่15นะคะ ก็ พอ2คอ3ครั้งกั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ2คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดิมนะคะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นโซ่4นะคะ โซ่4แล้วก็มา x ตรงในลูกสับปะรดนี้ก็จะเป็นโซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็ x ลงไปค่ะ ห่วงมันก็จะค่อยๆลดตามไปด้วยนะคะ1 2 3แล้วก็ x 1 2 3 x 1 2 3 x ลงไปทุกช่องเลยนะคะ พอเป็น ช่วงโซ่นี้นะคะ ก็จะเป็นโซ่4เพื่อไม่ให้ ตัวสับปะรดมันหลังกันนะคะ แล้วก็จะเพิ่มโซ่ขึ้นมา ก็จะเป็นทางแยก อุ๊ยขออภัยค่ะ ก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ตรงที่เป็นหางสับปะรดตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้อง โซ่นะคะ ก็พันหัวเข็มเลย พอ2คอ3ครั้ง โซ่2แล้วก็พอ2คออีก3ครั้งลงในช่องเดิมหรือช่องเดียวกันนี้นะคะ ก็เป็นทางแยกนั่นเองนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดก็โซ่4 เอ็กลงไปค่ะ โซ่3 X ลงทุกช่องนะคะ เราจะถักไปถึง สิ้นสุดสับปะรดลูกที่2นะคะ เราถึงจะทำการเชื่อมแขนนะคะ จะได้อยู่ประมาณเกือบ20แถวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่4ก็ตรงนี้ก็ ทำ เหมือนกันกับสับปะรดลูกนี้นะคะ แต่ว่าตรงทางแยกนี้ยังแพทยังไม่นิ่งนะคะ เราก็ เลยต้องสาธิตให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะ อุ๊ยขอโทษค่ะ เราก็ถักแบบนี้ค่ะวนไป ตรงนี้ไม่ต้องโซ่นะคะ ก็คือพันแล้วก็รวบเลย แบบนี้นะ ก็ทำวนไปนะคะในแถวที่15นะคะเราก็จะเริ่มได้สับปะรดลูกที่2กันแล้วนะคะ มาเจอกันตอนปิดงานค่ะ แล้วค่ะเราก็จะมาปิดงานกันในแถวที่15นะคะ ก็ตรงนี้เราก็ถักโซ่ 3x มานะคะจนมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น โซ่4ใช่ไหมคะแล้วก็พันหัวเข็ม ทำ แยกนะคะ โซ่2แล้วก็ทำ พอสองคอ2ครั้งลงในช่องเดิมหรือช่องเดียวกันนี้นะคะ3ครั้งนะ จากนั้นตรงนี้เราก็จะซีปิดเลยนะคะก็คือจะซีปิดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะขึ้นในแถวที่16นะคะเราก็เลื่อนห่วงมา ให้จุดกึ่งกลางมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมจุดเริ่มต้น มาอยู่จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่มา4ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งทำแยกของเราเหมือนเดิมนะคะ3โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงใน ช่องเดิม แบบนี้จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่ 5x ลงไปนะคะเราก็จะทำโซ่ 3x ในลูกสับปะรดค่ะ ห่วงที่2 1 2 3 x 1 2 3 x 1 2 3แล้วก็ x ลงไป ลูกสับปะรดเราก็จะหุบเข้าแล้วนะคะก็เป็นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะทำ พอ2คอตรงแยกค่ะ3ครั้งโซ่2แล้วก็ พอ2คอ 2แล้วก็3จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโซ่2นะคะพันหัวเข็มค่ะแล้วก็ข้ามมาช่องนี้เลยพันหัวเข็ม2ครั้งนะแล้วก็ข้ามมา ทำพอ2คอนะคะ3หลัก แล้วก็โซ่2ค่ะ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะคะเป็นเสียง น้องหมาค่ะคือเขานอนอยู่ข้างๆนี้นะคะมีหลายตัวด้วย แล้วก็ ตรงนี้นะคะ นะคะก็จะได้ลายแล้วก็ปิดตรงนี้นะคะจากนั้นตรงนี้ก็จะเริ่มเป็น สับปะรดใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นโซ่มา5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ x โซ่3 x ในช่องสับปะรดค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็ x ก็1 2 3 x ลงไป1 2 3 4 5ตรงนี้จะเป็นโซ่5แล้วนะคะ โซ่5ก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำพอ2คอ ลงไป3ครั้ง ต่อด้วยโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งก็ทำทางแยกเหมือนเดิมนะคะ แยกตรงนี้เราก็จะเชื่อมด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็มาทำอีก ครั้งหนึ่งในแถวนี้เราก็จะทำแบบนี้แหละค่ะวนไปจน จบแถวจบรอบเลยนะคะให้เพื่อนๆค่อยๆทำไปนะเพราะว่าพอยิ่งสับปะรดยิ่งบานนะคะ ก็จะยิ่งใช้เวลานะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆทำไปอย่าเพิ่งท้อนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ทำวนไปจนจบเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาปิดงานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ ทำสับปะรดนะคะตรงลูกสับปะรดของเรามานะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโซ่5นะคะโซ่5พันหัวเข็มแล้วก็ทำพอสองคอตรงทางแยกนี้นะคะ3 แล้วก็กั้นด้วยโซ่2เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำพอ2คอลงในช่องเดิม อีก3ครั้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ปิดงานนะคะก็เป็นโซ่2แล้วก็มา4ปิดจบนะคะ แบบนี้ขึ้นในแถวถัดไปนะคะในแถวที่17นะคะ ก็เลื่อนห่วงรอห่อนะคะ ให้มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่มา4พันหัวเข็ม2ครั้ง พอ2คอนะคะ แล้วก็โซ่2อีก2ครั้ง โซ่2แล้วก็ทอด2คออีก3ครั้งนะคะ อุ๊ยขออภัยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ ใกล้ๆนิดนึง2แล้วก็3แบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เดี๋ยวนะปึ๊บ อาจจะเป็นแยกแบบนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4 5โซ่5นะคะแล้วก็ x แล้วก็โซ่3ทำในช่องสับปะรดนะคะ x 1 2 3แล้วก็ x ก็1 2 3 x ตรงนี้ก็จะเหลือช่องอยู่แค่1 2 3 4ก็จะลดลงนะคะสับปะรดก็จะเริ่มลดลงนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่จะมาเชื่อมกับทางแยกก็จะเป็นโซ่5ค่ะ2 4 5โซ่5พอมาถึงตรงนี้ที่เป็นทางแยกแบบนี้นะคะตรงนี้เราก็ทำแยกนี้ก่อน พอ2คอ3ครั้ง กั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ2คออีก3ครั้งลงในช่องเดิม แบบนี้นะคะตรงนี้เรามีโซ่2เนาะเราก็จะแล้วก็พันหัวเข็มทำพอ2คอ3ครั้งก่อนนะคะตรงนี้นะ มันก็จะคล้ายๆแถวนี้ค่ะ ให้เพื่อนมาดูในแถวนี้ก็ได้นะคะ แถวนี้ค่ะ มันจะเป็นแยก แยกนี้ แยกนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ ในแถวนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอสองคอ ลายก็จะเป็นลายซ้ำๆเดิมๆนะคะ ลูกสับปะรดเนี่ยก็จะเป็นเดิมๆ แล้วก็พันหัวเข็ม พอสองคออีก3ครั้งลงในช่องถัดไป แล้วก็กั้นด้วยโซ่สอง พอสองคอ3ครั้งนะคะ ลงในช่องเดิมนี้ที่เป็นทางแยกนะคะ เราจะมีทางแยกทั้งหมด3ทางค่ะ แบบนี้นะ 1 2 3 แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาปิดงานในแถวนี้กันแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ ปิดใน แถวนี้นะ พอสองคอ3ครั้งทำเป็นทางแยกนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมทำพอสองคอ3ครั้ง ลงในช่องกลางนี้ ต่อด้วยโซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มค่ะทำซ้ำลงไปอีก3หลักนะคะ เราก็จะได้ทางแยกทั้งหมด3ทางค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องโซ่นะคะ ก็เชื่อมเข้ามาเลย 4ปิดงานไปเลยนะคะ ก็หลังจากที่เราถักมาถึงแถวนี้แล้วนะคะ อันก็จะไม่ได้สาธิตแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกันนะคะ ในลูกสับปะรดที่จะลงไปข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแถวที่17เราก็จะเริ่มแถวที่18ใช่ไหมคะ พอแถวที่19เราก็จะมาดูงานในแถวนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือ เรามาถึงตรงนี้แล้วพอแถวต่อไปเราจะขึ้นแถวนี้ เราก็จะมา copy แถวนี้นะคะ แล้วก็ทำลงไปแถวถัดไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายเหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆทำมาถึงตรงสับปะรดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆทำไปเลยนะคะ